น้องออน <laughs> อะไรเหรอ พ่อไม่เล่นด้วยเหรอคะ ฮะ อู้เซ็งเลย หนูเซ็ง พ่อไม่รู้เป็นไรพ่อ
พ่อไม่สบาย
ไหน <laughs> ดูหน้าพ่อดิ
พ่อไม่สบายอ่อนพ่อไม่สบาย้
โอ ออนไปดูพ่อหน่อยเร็ว
อ่อนมาจุ๊บพ่อหน่อยเร็วอ่อน
เร็วๆไปให้กำลังใจพ่อหน่อย
อ่อน อ่อนมาหาพ่อหน่อยเร็ว พ่อไม่สบายเรามาจุ๊บหน่อยเร็ว อ่อน
เร็วๆพ่อไม่สบายไปดูพ่อหน่อยเร็ว
อ่อน
เออ งั้นก็ออกไปเลย ถ้าไม่ดูพ่อไปเลยไปเลยไม่ไม่เล่นด้วยแหละ
ไปเลยไปเลยออกไปเลย
ไปเลยไปเลย เร็วๆ ดูดูเธอเธอ นางดูเธออยู่ นางไม่อยากใกล้เธอ
ไปเลย
นางว่าเธอไม่สบาย นางว่าไม่สบาย นางไม่อยากใกล้ <laughs> นางมองอ่ะเธอ ดูนางมองเธอ อืม นางรู้ นางรู้ว่าเธอไม่สบาย
เสียใจอ่ะอ่อนไม่เล่นด้วยอ่ะ
อืม
อ่อนไม่เล่นด้วยอ่ะ จบแล้ว อ่อน
<laughs> นางไม่ใกล้เธอเลยอะ นางกลัวนางเป็นไข้ พ่อเป็นไข้น้องอ่อนไม่ใกล้เลยนะคะทุกคน ดูค่ะ ได้แต่มอง ได้แต่มองห่างๆ อย่างห่วง
โอ้ย เป็นหวัดนะทิชชู่นี้ใช้ดีอ่ะ
ๆ
ทิชชู่นี้ใช้ดี
มันนิ่ม ทิชชู่ตัวนี้
เออ
อ่อน อ่อนไม่ห่วงพ่อหรอ แต่อ่อนห่วงใช่ไหม แต่กลัวเป็นหวัดด้วยใช่ไหม โอ้ย
ดูหน้าดูหน้า
ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเล่นด้วยเลย
น่ะ เห็นไหมพ่องอนแล้วนะ พ่องอนแล้วนะน่ะ เธอดู นางก็งอนเธอเหมือนกัน <laughs> เอา บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย น้องอ่อนไปแล้วนะคะทุกคน อ่อนตาเหลือกไปแล้วนะคะ <laughs> ไหนดูหน้าใกล้ๆหน่อยดิ อุ๊ย ดูทำหน้า